ผมเป็นตัวแทน เอ ไอ เอ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ได้รู้จัก AIA Vitality ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในงานวิชาการ พูดตามตรงเลยนะครับ ตอนนั้นผมเองรู้สึกสนใจ แต่ไม่เข้าใจว่าสุขภาพดีมันเกี่ยวข้องอะไรกับกรมธรรม์ที่เราขายอย่างไรครับ กระทั่งได้ไปฟังเรื่องของ AIA Vitality ซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ฮ่องกง ผมได้เห็นจุดเด่นของโครงการ AIA Vitality ที่ใช้หลักการป้องกัน และส่งเสริมด้านสุขภาพ เพื่อทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีในระยะยาวครับ หลังจากนั้นผมได้เริ่มศึกษา AIA Life Protector ที่เป็นแบบประกันหลักของ AIA Vitality รวมถึงวิธีการสะสมคะแนนอย่างเอาจริงเอาจังครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมีแบบประกันที่ให้เงินคืน และโบนัสสุขภาพ เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี AIA Life Protector ยังมีจุดเด่นอื่นๆอีกเช่น ส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความคุ้มครองชีวิต และมูลค่าเวนคืนเผื่อกรณีฉุกเฉินอีกด้วย ผมเสนอขายกรมธรรม์ AIA Vitality ให้ลูกค้าอย่างมากมาย กระทั่งผมเองได้เป็น Vitality of the Year ในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เพราะทุกคนรักสุขภาพ เทรนด์การดูแลตนเองทำให้ผมสนุกกับการขาย AIA Vitality อย่างมากครับ เพื่อให้ลูกค้าของผมได้ประโยชน์สูงสุด ผมจึงแนะนำวิธีการเก็บคะแนน Vitality เพื่อให้ได้สถานะ Gold หรือ Platinum ถ้าผมสุขภาพดี ลูกค้าผมก็ต้องสุขภาพดีด้วย เวลาผมบรรยายให้ตัวแทนฟัง หรือเวลาเสนอขาย AIA Vitality ให้กับคุณลูกค้า ผมมักจะพูดเสมอเลยว่า ราคาของการป้องกันถูกกว่าราคาค่ารักษา นอกจากผลประโยชน์จากกรมธรรม์ตามปกติแล้ว ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นที่ช่วยให้คุณประหยัดไปพร้อมๆกับการดูแลสุขภาพ วันนี้ผมพูดได้เต็มปากจริงๆครับว่าผมหลงรัก AIA Vitality ที่ทำให้ลูกค้าสุขภาพดีขึ้น แข็งแรง อายุยืน ไม่ป่วยง่าย และได้รับส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ